بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเรากลับมาพบกันในช่วงของหะดีษที่ถูกคัดสรรวันนี้ผมมีหะดีษพี่น้องมาฝากพี่น้องนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่มีความสำคัญอย่างมากซึ่งเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนมารยาทนะครับในการอาศัยอยู่ร่วมกันในสังคมซึ่งเป็นมารยาทที่สูงส่งและดีงามของอิสลาม พี่น้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพวกเราทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กันเพียงลำพังอยู่ตามลำพัง แต่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเราอย่างน้อยๆในคนในบ้านเนี่ยมีพ่อมีแม่ มีสามีของเรามีภรรยาของเรามีลูกของเรา ศาสนาสอนให้เรารักษาสิทธิของคนที่อยู่ในบ้านดูแลคนที่อยู่ในบ้าน และศาสนาก็สอนให้เราดูแลสิทธิและรักษาสิทธิของคนที่อยู่รอบๆข้างเราด้วย จากคนที่อยู่รอบบ้านเราหรือคนที่อยู่ในสังคมเดียวกับเรา ใช่ไหมครับซึ่งคนที่อยู่ที่รอบๆบ้านของเราเนี่ยคือคนที่อาศัยอยู่เป็นเพื่อนบ้านของเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานั้นมีสิทธิกับเราเนี่ย หลายประการ ซึ่งหากว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านของเราพี่น้องรู้ไหมว่า หากว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านของเราคือบ้านติดอยู่กับเรานะ เป็นญาติของเรา และก็เป็นมุสลิม คนคนนี้จะมีสิทธิ ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อเขาเนี่ย3ประการ1สิทธิของความเป็นญาติ2สิทธิของความเป็นพี่น้องมุสลิม3สิทธิของการเป็นเพื่อนบ้าน แต่ถ้าหากว่าคนที่อยู่อาศัยอยู่ข้างบ้านเราเป็นพี่น้องมุสลิมแต่ไม่ได้เป็นญาติเรา ใช่ไหมครับเขาจะต้องได้รับสิทธิจากเรา2ประการคือสิทธิของความเป็นพี่น้องมุสลิม2สิทธิของความเป็นเพื่อนบ้าน แต่ถ้าหากว่าคนที่อาศัยอยู่ข้างบ้านเราเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมศาสนาก็สอนให้เรารักษาสิทธิที่ควรจะต้องปฏิบัติกับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่มุสลิมนะครับ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนา ที่มีความยุติธรรมและมีความเป็นธรรม ให้เราทำดีกับ ทุกคน แม้กระทั่งว่าสัตว์ ใช่ไหมครับฉะนั้นเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่มุสลิมก็มีสิทธิของความเป็นเพื่อนบ้านที่เราจะต้องปฏิบัติกับเขาใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเป็นน้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับหะดีษในวันนี้จึงเป็นหะดีษที่เราซูลได้สอนมารยาทหนึ่งให้แก่พวกเราเพราะอะไรเพราะเวลาที่เรามีเพื่อนบ้านสิ่งที่เราทุกคนจะต้องระวังคืออะไรจะต้องระวังว่าเราอย่าได้ไปทำร้ายเพื่อนบ้าน อย่าได้ทำอันตรายให้แก่เพื่อนบ้านของเราเพราะการทำอันตรายให้แก่เพื่อนบ้านนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราอีมานไม่สมบูรณ์ ใช่ไหมครับและเป็นสิ่งที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยใช่ไหมครับเพราะมีรายงานหะดีษอยู่บทหนึ่งรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิลายุมินุอับดุน ท่านรอซูลบอกฉันขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของฉันคือชีวิตของท่านรอซูลอยู่ในมือของพระองค์คืออยู่ในมือของอัลลอฮ์นั่นหมายความว่าสาบานต่อใครพี่น้องสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าบ่าวคนหนึ่งจะยังไม่ใช่เป็นผู้ที่ศรัทธาหรือหมายถึงบ่าวคนหนึ่งการศรัทธาของเขาการอีมานของเขาจะยังไม่สมบูรณ์ฮัตตายุฮิบบะลิจาริฮิ เอากาละลิอาคีฮิผู้รายงานหะดีษบอกว่าท่านรอซูลบอกว่าจนกว่าว่าเขาจะรักที่จะให้เพื่อนบ้านของเขา หรือรักที่จะให้พี่น้องมุสลิมของเขาได้รับมายุฮิบบุลินัฟซิฮิได้รับเหมือนกับสิ่งที่ตัวเขาอยากได้ แปลว่าเราชอบอะไรเรารักสิ่งใดล่ะ ใช่ไหมเรารักสิ่งใดท่านรอซูลบอกว่าเราจะยังศรัทธาไม่สมบูรณ์นะจนกว่าว่าเราจะปฏิบัติกับเพื่อนบ้านปฏิบัติต่อพี่น้องมุสลิมของเราเหมือนกับสิ่งที่เราอยากจะให้เขาปฏิบัติกับตัวเรา สิ่งใดที่เราอยากจะให้พี่น้องของเราปฏิบัติต่อตัวเราเราจะต้องปฏิบัติสิ่งนั้นแก่พี่น้องของเรา เราอยากได้รับสิ่งใดเราก็จะต้องอยากให้พี่น้องของเราได้รับสิ่งนั้นด้วยนั่นหมายความว่านั่นคือสัญลักษณ์ของคนที่มีอีมาน แต่ถ้าหากว่าเราเห็นพี่น้องของเราได้รับสิ่งที่ดีเห็นเพื่อนบ้านเราได้รับสิ่งที่ดีใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเราไม่พอใจเราไม่ชอบหรือเราไม่อยากให้เขาได้รับในสิ่งที่ดีเหมือนกับเราน่ะนั่นหมายความว่าเราเองยังเป็นผู้ที่ไม่ใช่ผู้ที่มีอีมานอย่างสมบูรณ์ อีมานของเราจะยังไม่สมบูรณ์จนกว่าเราจะรักที่ใจพี่น้องได้เหมือนกับสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้อง จากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายะดคุลุลญันนะตะ ท่านรอซูลบอกคนคนหนึ่งเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ จะไม่ได้เข้าสวรรค์แปลว่าการงานนี้เป็นกะบีรอมินกะบาอิริซซุนูบ เป็นหนึ่งในบรรดาบาปใหญ่ นั่นหมายความว่าคนที่ทำความผิดเหล่านี้หากว่าทำไปโดยที่เขายังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวก่อนตายติดตัวไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ใช่ไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยให้แก่เขาหากพระองค์ประสงค์ หรือหากพระองค์ประสงค์พระองค์ก็จะให้เขาได้รับการอภัยโทษ แต่เขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์กับบรรดาผู้ศรัทธากลุ่มแรกลายะดคุลุลญันนะห์แปลว่าเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์กับบรรดาผู้ศรัทธากลุ่มแรก ใช่ไหมครับ ลายะดคุลุลญันนะตะมันลายะมะนุจารุฮูบะวาอิกะฮูท่านรอซูลบอกคนแบบนี้จะไม่ได้เข้าสวรรค์คือใครพี่น้องคือคนที่เพื่อนบ้านของเขาไม่ปลอดภัยจากอันตรายของคนคนนั้น เพื่อนบ้านของเขาไม่ปลอดภัยจากคำพูดชอบด่าทอชอบนินทาชอบให้ร้ายป้ายสีเพื่อนบ้านคนแบบนี้ไม่ได้เข้าสวรรค์คนที่ทำร้ายเพื่อนบ้านด้วยกับการกระทำใช่ไหมครับชอบแกล้งเพื่อนบ้านชอบส่งเสียงเอะโวยวายสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนให้แก่เพื่อนบ้านคนแบบนี้จะไม่ได้เข้าสวรรค์หากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะลงโทษเขาเขาจะได้รับการลงโทษในวันกิยามะห์ ใช่ไหมครับนอกเสียจากว่าคนคนนั้นไม่มีชิริกใหญ่ติดตัวเมื่อเขาได้รับการลงโทษหมดแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เขาเข้าสวรรค์ในภายหลัง ฉะนั้นคนที่ทำร้ายเพื่อนบ้านจะเป็นคำพูดหรือการกระทำก็ดีเราจะต้องรีบขอมาอัฟเขาเสียขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะก่อนที่เราจะถึงความตายเพราะอะไรพี่น้องเพราะนี่เป็นบาปใหญ่รอซูลเตือนว่าจะไม่ได้เข้าสวรรค์นะใครคนที่ทำร้ายเพื่อนบ้านคนที่เพื่อนบ้านไม่ปลอดภัยจากคำพูดและการกระทำของเขาไม่ปลอดภัยจากอันตรายของคนคนนั้นแสดงว่านี่เป็นความผิดที่เลวร้ายและเป็นความผิดที่เป็นอันตรายที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศนำพาพวกเราไปสู่การลงโทษในวันกิยามะห์นำพาพวกเราไปสู่ความโกรธกริ้วของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับการปฏิบัติดีต่อเพื่อนบ้านจึงเป็นหน้าที่จึงเป็นการงานที่สูงส่งและเป็นความดีงามที่จะทำให้อัลเลาะห์ตะอาลาพึงพอพระทัยในตัวเราเป็นการงานที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์เป็นการงานที่ยืนยันถึงอีมานที่อยู่ในหัวใจของเรานั่นเองดังนั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและช่วยเหลือพวกเราให้พวกเรามีอีมานที่ถูกต้องและมั่นคงมีอีมานที่ถูกต้องและปลอดภัยเพื่อที่เราจะได้รับกับการงานที่เป็นประโยชน์และปฏิบัติคุณงามความดีและเพื่อที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานของเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์